เก๋
อะไร
อันฉันมันเหลือ
ก็เธอเก็บมาเยอะเกินเนี่ยเราจะทิ้งก็เสียดายทำยังไงดีเดี๋ยว
ก็นั่นน่ะสิ ทำวุ้นอัญชันได้ไหม
ได้เดี๋ยวทำอัญชันถาดดีกว่าแล้วก็อุ้ยเอา on top ด้วยเป็ด
เป็ดมาพอดีเป็ดมาพอดี
เนี่ยเดี๋ยวทำวุ้นถาดอัญชันแล้วก็ on top ด้วยเป็ดนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ
ว่าวุ้นเป็ดอัญชัน
ถาดด้วย
จะเป็นยังไง
โอเคค่ะดูกันค่ะ
เจ๊ไปทำให้หน่อย
มาเริ่มเลยนะคะ เราจะมาต้มน้ำอัญชันก่อนนะคะ ใส่น้ำนิดนึงใส่อัญชันลงไป พอน้ำอัญชันเดือดแล้วก็กรองเก็บไว้ก่อนนะคะนี่ จากนั้นเรามาใช้ผงวุ้นขนาด 480 กรัม 1 ซองนะคะ น้ำเปล่า 800 กรัม แล้วก็กะทิ 1,500 กรัมนะคะ ต้มให้เดือดนะคะ พอเดือดแล้วพี่เอจะแบ่งวุ้นออกเป็น 2 ส่วนนะคะ ส่วนหนึ่งนะคะเราจะมาผสมกับน้ำอัญชันที่เรา กรองไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ได้สีพอประมาณแบบนี้นะคะ แล้วก็เทใส่ถาดได้เลยนะคะ เอาไปผึ่งให้แห้งก่อนนะคะ แล้วก็รัดทับด้วยวุ้นชั้นที่ 2 สีขาว จากนั้นเรามาทำน้องเป็ดกันค่ะนี่ ผสมสีส้มหยอดปากน้องเป็ดเลย หยอดปีกนะคะ เสร็จแล้วก็ผสมสีเหลืองมะนาวนะคะ หยอดตัวน้องเป็ดไปเลยแบบนี้นะคะทำง่ายๆเลยทุกคนนี่ ตอนแกะออกก็แค่ดันเขาออกแบบนี้นะคะ จากนั้นพี่เอกก็จะมา on top วางด้านบนแบบนี้นะคะ หลังจากที่เอาวุ้นออกจากถาดแล้วนี่ ตัดเสร็จแล้วไปเสิร์ฟให้พี่อ้อยกันค่ะ
มาแล้วจ้าวุ้นอัญชันน้องเป็ดนี่
โอ้ยน่ารักมากๆเลยพี่เอ๋
นี่ทุกคนเนี่ยทำหนึ่งถาดนี่มันทำได้มากกว่านี้นะคะถาดหนึ่งเพจตัดได้ประมาณ25ชิ้นนะคะใครอยากจะลองเอาไปทำขายก็ลองดูนะคะทำง่ายมากๆเลยทุกคนนี่อันนี้4ชิ้นเป็นจะเสิร์ฟให้พี่อ้อยนี่พี่อ้อย
ทำมาจากไหนหรอ
นี่เลยค่ะนี่ทำมาจากพี่เป็ดนี่ทุกคนดูเลยทำเสร็จแล้วออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะนี่
น่ารักมากๆเลยพี่ก็จะเอาแล้วอันนี้
เดี๋ยวเราจะไปให้พี่อ้อยกินอ่ะ พี่เป็ดนี่นะคะใครสนใจก็กดในตะกร้าได้เลยนะคะเดี๋ยวเป็ดจะให้พี่อ้อยไปกินก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายทุกคน